สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำยำต้นอ่อนทานตะวันค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ ว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้าง เริ่มจากเนื้อหมูบดค่ะ กุ้งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นทานตะวันอ่อนค่ะ พริกจินดาตำหยาบๆ หอมแดงซอย มะเขือเทศ มะเขือเทศหั่นชิ้นหนาหน่อยนะคะ สักประมาณนี้ เรามาดูส่วนผสมของน้ำยำค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เราจะนำกุ้งลงไปลวกนะคะ ให้สุก เมื่อกุ้งสุกแล้วตักขึ้นค่ะ พักไว้ ลวกหมูต่อได้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ วิธีและขั้นตอนการทำยำค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลปี๊บ ใส่พริกค่ะ หอมแดง มะเขือเทศค่ะ ต้นอ่อนทานตะวันใส่ลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ